ก็มาเริ่มกันที่บทเรียนการแนะนำตัวเนาะทุกคลาสของญี่ปุ่นนะคะ ก็ที่จะเรียนกันเราก็ต้องรู้จักกันก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวครูจะแนะนำตัวก่อนนะคะはじめまして私はพลอยโตโมชิมัสก็คือฉันชื่อพลอยยินดีที่ได้รู้จักนะคะ มันก็จะมีประโยคยาวกว่านี้ก็คือโดโซโยโรชิคุโอเนไงชิมัสก็คือการฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะต่อจากนี้ไปนะคะ
はじめまして、私はอันปังですก็คือสวัสดี
อ่า
ฉันชื่อว่าอันปัง
ใช่วันนี้
どうぞよろしくお願いしますเอาฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ใช่ค่ะ เรามาทำความรู้จักมากขึ้นดีกว่าเนาะเช่น เราต้องการรู้ว่าอายุของเขาอายุเท่าไหร่
เยอะเท่าไหร่
เราก็จะพูดคำว่าโออิคุสึเดสกะก็คืออายุเท่าไหร่ หรือว่านันไซเดสกะอันเนี้ยเป็นคำถามถามเรื่องอายุเหมือนกันนะคะ今はさんじゅっさいですตอนนี้ฉันอายุสามสิบ今おいくつですかตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
きゅうさいですか
ไม่ใช่ですか今คิวไซเดส
今きゅうさいです
ไปเมืองญี่ปุ่นเนาะเราก็จะต้องพูดคำว่า私はタイ人ですไทยจินก็คือคนไทย
เราคนไทย
อืมไทยจินเราเป็นไทยจินอย่างเช่นเขาเป็นนิฮงจินเนาะใช่ไหมนิฮงจินแปลว่าคนญี่ปุ่น
คน ญี่ปุ่น
ใช่ส่วนไทยจินก็คือคนไทยอ่าในกรณีที่เขาถามนะคะว่าอ่าอานาตาวะนั่นจินเดสกะก็คือคุณเป็นคนชาวอะไรนี้เราก็จะตอบได้ว่าเราเป็นคนไทย
ไทย 私はタイ人です
เดส อืมว่า
ไปจะไปสอนการนับเลข
อืมนับเลขนะคะ
หนึ่งถึงสิบอ่าโอเคหนึ่งคืออิจิสองคือนิสามคือซานสี่คือยง
หนึ่งถึงสิบ อืม
ห้าคือโกะหกคือโรคุ
อืม
เจ็ดคือนานะ
อืม
แปดคือฮาชิ
อืม
เก้าคือคิวแล้วก็จูคือสิบนะครับ
ใช่ถ้าเป็นสิบเอ็ด
จูอิจิ
อิจิสิบสอง
ก็คือสิบ นิ
นิจูก็คือ
นิจู ยี่สิบ
ยี่สิบนะคะ หลักการง่ายๆก็คือหนึ่งกับสองก็เป็นจูนิ
ใช่
ใช่ก็คือสิบสองแต่ถ้าเป็นยี่สิบก็คือสองกับศูนย์ก็เป็นนิจู
นิจู
ก็คือสองกับสิบนะคะเป็นยี่สิบ
ยี่สิบ
หลักการง่ายๆเลยแต่ถ้าหลักร้อยล่ะ
ร้อยก็เยอะ
คุก็คือเฮียคุนะคะหลักพัน
เส้น
เซนหลักหมื่น
อิจิมัง
อิจิมังก็คือหนึ่งหมื่นนะคะ
จิมัง หมื่น
สองหมื่นกันนี้มังนับตามลำดับไปเนาะ
นิมัง
ใช่
ซานมังยงมังโกมังโรคุมังไปเรื่อยๆ
สามมัง ไปเรื่อยๆอันนี้ง่ายๆนะคะในการนับเลขนะคะก็คือหลักการคือนับเป็น pattern คือหนึ่งสองสาม
อิจินิซัน
มีสร้างอ่ะสี่ห้าหก
ยงโกโรคุ
แล้วก็เจ็ดแปดเก้าสิบ
นานะฮาชิคิวจู
จูในวางอย่างนี้ปุ๊บทำได้ก็นับได้เลยเนาะยากไหมคะ
ใช่ ไม่ยาก
ไม่ยากเนาะแป๊บเดียวก็ทำได้แล้วเนาะเดี๋ยวคลาสหน้ามาดูกันว่าเราจะทำอะไรสอนอะไรกันอีกภาษาญี่ปุ่นนะคะเกร็ดเล็กๆน้อยๆลองเรียนตามดูนะบ๊ายบาย
เดียวก็ได้แล้ว ใช่ บ๊ายบาย
ขัดก่อน